เอาหยังกูกลับมาคือบ่เห็นพ้อง
ฮะ
พ่อมันไปไส
ใส่บัว
ฮะ
ใส่
กูหาเทิงเรือนก็บ่เห็น กูซอกอีนั่น
ก็ไปเบิ่งอยู่ในห้องอัดอยู่
แล้วอยู่ห้องอัดใช่บ่ เข้าไปเฮ็ดหยังห้องอัด
บ่อัดใกล้ๆนะ
อัดยังบ่ทันฮอดเวลาอยู่แหม
จักแล้ว
อืม
เห็นก็ย่างเข้าไปนั่น
มื้อนี้กูสิ ให้เด้อ เอฟ ซี ให้เบิ่งเด้อคาตาคาใจเด้อ ว่า สิ่งที่ที่อยากเว้านี่อยู่ไสเพราะว่าข้อยซอกไว้แล้วเทิงห้องบ่มี ยังเหลือแต่ห้องอัดบ่ทันได้เบิ่ง ว่าสิอยู่หั้นหรือว่าสิอยู่ข้างนอก
เนี่ยเหรอ
อืม ไปเบิ่งนำกันเด้อ ไปไสบ่ได้เผลอบ่ได้ คนมันเจ้าชู้นะหาทุกเวลาหาทุกโอกาสเลย มันคือมืดแท้บัดนี้ อ้าว นี่รองเท้าอยู่นี่นะจ๊ะทุกคนคะ รองเท้าอยู่นี่สองคู่นี่ของหวานนะนี่ของพ่อใหญ่ เห็นเด้อ นี่บ่มี เทิงเปิดไฟอยู่
เฮ็ดจั่งใดอ้าย
พี่น้องท่านผู้ฟัง
เอา ขึ้นมาอยู่นี่
อิหยัง
ฮะ
ข้อยสิมาเรียน
เอ้า
เฮียนหยัง
จัดรายการออกวิทยุ
อิหยัง
เฮียนจัดรายการ
อืม
ก็สิสอนให้น้ำหวาน เป็นดีเจไหม
สอนเป็นดีเจ
อืม
เมียคือบ่คือบ่สอนซั้นน่ะ
บ่แล้วเจ้าบ่เอาจักเที่ยเนาะ
เอาหยัง ข้อยบอกเจ้าสอนข้อยแล้วเจ้าคือว่าเออบ่ต้องเฮ็ดหรอกเฮ็ดบ่เป็นหรอก อันนี้แล้วสิสิสอนเขา
อันนี้เขาก็อ่านภาษาอังกฤษได้เนาะ
ติข้อยอ่านบ่ได้ข้อยก็มีตาอยู่เดะล่ะ ข้อยก็จื่อเดะล่ะ เอ้า คือ คือมีผ้าห่มมีผ้าปูบัดนี้
มีตัวเนาะหาเมื่อยก็นอนลงนี่แหม
ฮะสอน คือบ่นั่งพู้นน่ะคือมานั่งนี่ซั้นน่ะ
เอ้าข้อยก็นั่งนี่มันจั่งเห็นเนาะ
นั่งนี่มันจั่งสิได้เบิ่งนี่วิธีสูดมิกขึ้นเปิดเสียงหม้องใด
อืม
พิมพ์ เสิร์ชหาเพลงใส ไปอยู่พุ่นสิเห็นติ
ฮะ เออบัดเขานี่ผู้อื่นนี่สอนดีดีเนาะ บัดผู้เฮ็ดข้าวกับข้าวกับน้ำให้กินนี่บ่มีสอนกันเนาะ
เอาเจ้าเก่งแล้วเด้
อืม คนนั้นเป็นตาซังแท้สู แฮ่งเฒ่าแฮ่งเป็นตาซังเนาะ
เอ้าข้อยก็มาเรียนซื่อซื่อแหมข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
จะได้สั่งนี่ เขาก็สิได้ทำงานแหม
เรียนกูบ่ได้ว่ามึง บัก งูงูพญานาคนี่แหม
อิหยัง งูพญานาคเอง
แหม บัดข้อยบอกให้สอนเดะ บันทึกจั่งใด อัดจั่งใด
อันนี้เขาบ่เคย เจ้าเคยเว้าแล้ว
คือเว้าไปยังรายละเอียดข้อยยังบ่ทันรู้ว่าบันทึกจั่งใด เข้าตัวใด เข้าเพลงตัวใด ออกตัวใด พักตัวใด อันนี้ตะลุดขึ้นตะลุดลงข้อยยังบ่ทันรู้อยู่นี่
บ่ละแม่นเจ้าจัดเจ้าจัดกับข่อยคือเขาแม่อันนี้เขาสิจัดเดี่ยวเขา ก็ต้องมาบอกวิธีนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งใด
เออ สิจัดเดี่ยว ติ
ตอนนี้ก็จัดคู่ไปก่อน
อืม
คันนั่งจัดเมื่อยก็นอนจัด
จั่ง มื้อแลงจัดเดี่ยวบ่ข้อยถามเจ้าดู ฮะ มื้อแลงสิจัดเดี่ยวบ่
จัดคู่
คู่หยัง
อ๋อมาแล้วก็เขาให้ออนไลน์ดึกๆเด้ล่ะฮอดหกทุ่มพุ่น
ติ
กับน้ำหวานนี่
ออนไลน์ดึกดึกฮอดหกทุ่มแม่นบ่
อืมเจ้าก็นอนไปติแต่เว้น
อืม รีโมตแอร์ก็บ่ให้เด้อ อยู่ได้บ่
โอ้ยข่อยบ่เฮียนเนาะข่อยบ่อยากเฮียนนั่นแหละอื้อเฮียนส่ำนี้ซื่อๆกับพวกเจ้าก็ผิดกันเนาะ
นั่น
แหม เบิ่งดู
ตั้งมีปัญหาตัว
กลับ
ปูสาดเบิ่งดูนี่โอ้ปูสาด
กลับลาวกันเด้อ บ่อยู่แล้วเด้อ
ห้วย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 ไปบ่ได้เด้ท่าก่อน
สิไปนำเขาติ ฮะ
มันบ่ทันได้เป็น เจ้าก็ตั้งโพดเนาะ
เป็นหยัง เจ้านี่ตั้งโพดแหม ข้อยเผลอไปยามใดเป็นยามนั้นเลยเจ้านี่
โอ้น้องมาฝึกก็สิเป็นหยัง
เจ้าสู้ เฒ่าสิตายยังเจ้าชู้บ่เซาอยู่
มันบ่ได้ได้เจ้าชู้ให้วิชาเขา
น้องข้อยเดะน่ะ
ให้อาชีพเขา
ติ อาชีพเขา
หาข่อยเมื่อยก็ให้เขาจัดแทน
แล้วยามข้อยอยู่เจ้าคือบ่สอน ฮะ
บ่แล้วเจ้ายาก
รู้ว่าข้อยออกบ้านปั๊บนี่สอนน้องขยันสอนเนาะ ขยันไปเบิ่งให้เขาห่มผ้าบ่ โอ้โฮ นี่แหละนี่เฒ่าหัวงูนี่
ย้านเขาเมื่อยเขาก็มาปูที่นอนไว้ผ้าห่มก็เอาไว้เขาห่ม
ติ
ก็น้องเจ้าตัว
ใจ ใจดีเนาะ บัดข้อยนอนกลางคืนนี่ไข้สิตายบ่เคยจับคิงเลย
ยาใหม่มันเด้
ยาก็บ่ให้กิน จะอยู่จะตายบ่ถามฉันจักคำซ้ำนอนหันดากใส่พู้น จั่งซี้ล่ะใส่ใจเขาเนาะ
หาไว้ให้ล่ะ
เออ เจ้าจื่อไว้เด้อ เจ้าสิบาปข้อยเด้อจักมื้อหน้าน่ะ สิบอกให้เด้อ ข้อยนึ่งข้าวนึ่งน้ำถูบ้านให้ ซักผ้าให้ บ่เบิ่งดีอะ เบิ่งผู้อื่นดีกว่าข้อย จื่อไว้เลย
เอาบ่น้องเจ้าก็บ่เว้าดอกบ่เฮ็ดดอก
อือ อย่า อย่ามาเปลี่ยน จื่อไว้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าจะได้รับ เฮ็ดจั่งใดได้จั่งซั้นเดะ